ต้องบอกว่ามีคนถามว่าทำไมเด็กไม่ประนีประนอมนะ ดันคิดว่า คือถ้ามองว่าตอนนี้ไดโคโตมีนะคะขั้วความขัดแย้งมันคือผู้มีอำนาจในสังคมที่ยืนยันว่าโครงสร้างแบบนี้มันดีอยู่แล้ว กับคนรุ่นใหม่ ที่มองว่าต้องการเปลี่ยนแปลง ถ้าในแง่ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมประนีประนอมทั้งคู่นะ คือในแง่ของข้อเรียกร้องมันเป็นข้อเรียกร้องที่มันท้าทายกันอย่างอย่างอย่างที่เราคิดว่าเขาไม่สามารถจะประนีประนอมได้ ฉันคิดว่าถ้าเราดูข้อเรียกร้องของคนรุ่นใหม่นะคะ ข้อเรียกร้องของเขาเนี่ย เอ่อเรื่องที่สำคัญอย่างเงี้ยเรื่องการปฏิรูปสถาบันอนุรักษ์นิยมอย่างเงี้ย ข้อเรียกร้องสิบข้ออย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าเพื่อนฝรั่งบอกนะคะว่า นี่มัน radical เหรอคือนี่มันนี่มันโหนี่มันนี่มันไม่ใช่แม้แต่เสรีนิยมอ่ะ คือคนรุ่นนี้เขารู้สึกจริงๆว่าข้อเสนอข้อเรียกร้องของเขามันเป็นข้อเสนอที่ประนีประนอมมากๆแล้ว
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับ การผลักดันการเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์โลกนะ
อืม
การประวัติศาสตร์โลกเนี่ยคนรุ่น เศรษฐกิจนี่คืออะไรยึดอำนาจรัฐ
อืม
คือ สำหรับรุ่นเนี่ยคือยึดอำนาจรัฐ วิเคราะห์แล้วชนชั้นนำที่กลุ่มอำนาจยังไงก็ไม่วันยอมเปลี่ยนแปลงคุณไม่มีทางหรอกจะสู้ต่อไปแล้วจะบอกให้เขาหยิบยื่นการเปลี่ยนแปลงกับคุณมันต้องยึดอำนาจรัฐและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมด ใช่ไหมคะ คนรุ่นเราเนี่ยเป็น ประนอมมาก
อืม
คือ รู้ว่าเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่เชื่อเรื่องการไปยึดอำนาจรัฐเปลี่ยนแปลงเราก็พยายามกลับมาเปลี่ยนแปลงในระดับท้องถิ่นชุมชนนิยมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คนรุ่นเนี้ยเขาเรียนรู้มาทั้งสองแบบ เขาเรียนรู้เรื่องการยึดอำนาจรัฐเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้การไปเพียงแค่เปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานก็เป็นไปไม่ได้ ดิฉันคิดว่าคนรุ่นนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ประนีประนอมที่สุด ถ้าเราแยกนะคะระหว่าง position จุดยืนทางการเมืองกับ interest ของเขานะ จุดยืนทางการเมืองฉันพูดพูดไปในหลายที่แต่ฉันคิดว่าอยากจะย้ำ จุดยืนทางการเมืองของเขาเนี่ย ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นายกลาออกปฏิแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าฟังสามข้อนี้ดูไม่ประนีประนอมนะ แต่ถ้าฟังสิ่งที่เขาเรียกร้องจริงๆอ่ะคือสิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์ของเขาจริงๆคือปฏิรูปการศึกษา มันไม่ประนีประนอมยังไงอ่ะ ปฏิรูปประสิทธิภาพของรัฐในการจัดสรรงบประมาณให้มันอีเวนต์ให้มันทำงานได้ สามคือการปฏิรูปกลไกระบบการเมืองให้เขามีสิทธิ์ในการที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
อืม
คือจริง คือนี่มันเป็นข้อเรียกร้องที่โคแบบจะมันประนีประนอมมากคือคือถ้าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่นะเราคิดว่าเราฉลาดกว่าเด็กนะเราเชื่อ
ใช่
เฮ้ยเราต้องมองให้เห็นถึงสิ่งที่เขาเรียกร้องจริงๆสิ สิ่งที่เรามองนี้คือเรามองไอ้ข้อเรียกร้องของเขาที่เขาตะโกนเพราะความโกรธเพราะความไม่พอใจแล้วเราก็ และเราก็มองว่าถ้าเขาเรียกร้องแบบนี้คือเขาก้าวร้าวเขาไม่ประนีประนอมและเราไม่มีวันให้สิ่งนี้กับเขา คุณไม่ต้องให้สิ่งนี้กับเขาก็ได้ ดิฉันเชื่อว่าถ้าเราปฏิรูปการศึกษาได้นะเราจัดสรรงบประมาณให้มันเป็นไปอย่างเหมาะสม
มีพื้นที่ทางการเมือง
เปิดพื้นที่ทางการเมืองให้เขาให้เขาแสดงออกได้ คนรุ่นนี้ไม่มีใครหรอกค่ะดิฉันสัมภาษณ์มาไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะติดคุกหรอกไม่ได้มีใครคาดหวังที่จะมาชุมนุมเพื่อที่จะเกิดความรุนแรงอะแต่การรุนแรงมันเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อยๆไต่ระดับอะดิฉันคิดว่าเพราะนั้นคือถามว่าจะประนีประนอมไหม คนรุ่นนี้ดิฉันคิดว่าเมื่อเทียบกับนักกิจกรรมคนรุ่นใหม่ในประวัติศาสตร์โลกเป็นคนรุ่นใหม่ที่ประนีประนอมมากๆในข้อเสนอและวิธีการเคลื่อนไหว
ก็ ก็วิถีชีวิตเนี่ยยังไป เขาก็ไปนั่งกินอะไรอ่ะ
ชาบูบุฟเฟ่
ชาบูกินบุฟเฟ่กินกาแฟอะไรกันอยู่เอ่อนั่งตามเอ่อ
ฮิปอ่า
ร้านเอ่อคือ ไม่รู้เราก็ไม่ได้เข้าใจขนาดแต่แต่หมายถึงว่าผมก็คิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้องจริงๆก็คือว่าขอความเท่าเทียมขอความเสมอภาคขอการปฏิรูปรัฐที่มันแบบอำนวยความสะดวก อะไรต่างๆนี่ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยคือของจริงถึงมันถึงพูดกันว่าถ้าการเมืองดี
ใช่
แต่ทีนี้ไอ้รัฐแบบนี้มันให้ไม่ได้อยู่ดี
คือคือคือดิฉันคิดว่าไม่ดิฉันไม่คิดแบบพิถึกนะดิฉันคิดว่ารัฐเนี่ย ไม่ยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องคือสิ่งนี้ คือดิฉันคิดว่ารัฐไม่ได้รับรู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการเปลี่ยนสิ่งนี้จริงๆเพราะถ้าเราดูที่ผ่านมานะคะ ในการตอบสนองต่อกลุ่มอื่นๆนะที่เป็นกลุ่มต่อต้านการรัฐประหารเนี่ย หรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่เรามาเห็นม็อบในช่วงหลายวันที่ผ่านมาม็อบเครือข่ายหนี้สินม็อบเกษตรกรรายย่อยม็อบชนคนชนเผ่าเนี่ยทุกกลุ่มได้รับการตอบสนองหมดนะคะ ยอมเจรจาคุยด้วยเพราะว่ารัฐรู้ว่าเขาต้องการอะไร รู้ว่าต้องการ การชดเชยหนี้ไอ้การชดเชยค่าชดเชยการมีชีวิตที่ดีขึ้น ใช่ไหมการพักชำระหนี้มีเงินไม่มีเงินกูสัญญาไว้ก่อนอะแต่ขอให้กลับบ้าน แต่คนรุ่นนี้ตั้งแต่ดิฉันตามข้อมูลตลอดนะในหนึ่งปีที่ผ่านมาดิฉันไม่เห็นการตอบสนองต่อข้อข้อเรียกร้องในเชิงผลประโยชน์ของคนรุ่นนี้เลย เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงศึกษาแม้แต่นิดเดียว ดิฉันไม่เห็นการขยับแม้แต่นิดเดียว ไม่เห็นเลยนะ
แย่แย่ลงด้วยมั้ง
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ไม่เห็นการพูดถึงการจัดสรรงบประมาณที่ตอบสนองต่อคนรุ่นใหม่เขาเรียกร้องรัฐสวัสดิการอย่างเงี้ย เราไม่เห็นอะไรเลยอะเห็นบ้านล้านหลังแต่ว่าคือนั่นก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่นะคือนั่นสะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่ารัฐไม่
ฮะ
ยังไม่รู้จักคนรุ่นนี้เลยด้วยซ้ำ